เที่ยวดูดาวรับหน้าหนาว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีที่ไหนบ้าง เริ่มจุดแรกช่วงฮาโลวีน ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาววันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ และเมื่อลมหนาวมาท้องฟ้าแจ่มใส ก็เหมาะที่จะดูดาวกันแล้ว ซึ่งงานเทศกาลชมดาวที่ NARIT จัดขึ้นในปีนี้เริ่มวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว มีรายละเอียด สิบ กิจกรรมดูดาวที่น่าสนใจทั้งดาวตกไปจนถึงพระจันทร์ดวงใหญ่มากใกล้โลกมากที่สุดของปีนี้ในวันลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดเทศกาลดูดาวรับลมหนาว เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นการเปิดฤดูกาลดูดาวครั้งแรกของปีในธีม Halloween Story Night ชวนแต่งกายฮาโลวีนร่วมส่องดาว และวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทรรศน์หลากหลายขนาดท่ามกลางเสียงดนตรีไพเราะขับกล่อมตลอดงาน วันที่ สามถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Story Night Over เชียงใหม่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาในธีม Moon Night Party in the Park ชวนเปิดประสบการณ์ดูดาวชมเดือนใจกลางสวนอบจเชียงใหม่ กับคาราวานกล้องโทรทรรศน์กว่าครึ่งร้อย และหลากหลายกิจกรรมดาราศาสตร์ ภายในงานปลายฝนต้นหนาวดูดาวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผู้สนใจลงทะเบียน ร่วมงาน พร้อมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท NARIT ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ที เอช สแลช สตอรี่ ขีดในขีดโอเวอร์ขีดเชียงขีดใหม่ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันลอยกระทง วันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า NARIT Astrofest สองพันยี่สิบหก คืนดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุด ในรอบปีเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกามหกรรมดาราศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ ในวันเด็กแห่งชาติ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวกับการเปิดบ้านอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรพิเศษ ช่วงค่ำชวนชมปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปี ส่วนภูมิภาคพบกันได้ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Story Night Over โคราชเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาณ จังหวัดนครราชสีมาสัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ายามค่ำคืนกลางเมืองโคราช วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีโน Open House สองพันยี่สิบหก เปิดบ้านหอดูดาวแห่งชาติ บนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ สัมผัสเทคโนโลยีกล้องโทรทรรศน์ ขนาด สองจุดสี่ เมตรใหญ่ และทันสมัยที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกล้องโทรทรรศน์ ขนาด หนึ่ง เมตร ชมวัตถุห้วงอวกาศลึก และดาวเคราะห์ด้วยตาเปล่าผ่านกล้องโทรทรรศน์ ขนาดใหญ่ กำลังขยายมากกว่าตามนุษย์ถึง เก้าหมื่น เท่าจัดเพียง สองครั้งปีจำกัดรอบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเฉพาะกิจกรรมนี้ค่าสมัคร สามร้อย บาท ต่อคนเปิดรับสมัคร หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเพจ Facebook ในสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ในช่วงไลฟ์เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป วันอังคารที่ สาม มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า จันทรุปราคาเต็มดวงเหนือฟ้าเมืองไทยเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาชวนชมปรากฏการณ์ จันทรุปราคาเต็มดวง สังเกตได้ด้วยตาเปล่าทุกภูมิภาคทั่วไทย NARIT เตรียมจัดสังเกตการณ์พร้อมกัน ห้า แห่งณอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และหอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลา นอกจากนี้ NARIT Public นะยังเปิดดูดาวทุกคืน วันเสาร์กิจกรรมดูดาวสำหรับประชาชน ชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทรรศน์ ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด เมตร และกล้องโทรทรรศน์ ขนาดต่างๆอีกหลายชนิด พร้อมแนะนำการดูดาวเบื้องต้นทุกคืน วันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย